กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขะหน่อยเด้อ มื้อนี้เฮาก็มาพบพ้อกันในเช้าของวันพุธที่ 21 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้อง มื้อนี้ปู่นาคกะเฮ็ดงานพี่น้องแต่เช้า มุงเถิบออกไป ต่อฝนมันสาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ อาบน้ำแล้วก็คือพ้อว่ามื้อนี้เป็นวันพุธ เป็นมื้อที่ผู้คนรอคอย เลขลาวปู่นาคมันบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่เข้าแต่ฮานอยพี่น้อง เพราะปู่นาคบอกแล้วว่าปู่นาคไม่ได้เก่งเรื่องของพวกนี้ เฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ด จุดธูปได้ ธูปออกมาตัวไหนก็เป็นตัวนั้น ก็เข้าฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นงวดแรกพี่น้อง ที่ปู่นาคได้สูตรคำนวณเลขลาวมา มันก็สิยาวไปฮอดฮานอยพุ้นละ ให้พี่น้องพิจารณา แต่เน้นหนักไปทางลาวสักหน่อย เพราะปู่นาคเน้นหนักไปทางลาวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ปู่นาคเฮ็ดสูตรเฮ็ดคำนวณ ถ้ามันเข้าพี่น้องก็ค่อยติดตามไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้ เพราะว่าหาก็หัดเฮ็ดใหม่ ได้สูตรมาตำราใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อยากเฮียน กำลังเฮียน กำลังฮู้ กำลังเบิ่งว่า มันจะเป็นไปตามนั้นไหม มันจะมาตามนั้นไหม ปู่นาคกำลังเฮียนเฮ็ดพี่น้อง ได้สูตรได้หลักมา เฮ็ดนำพ่อ ขอนำครู นำพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุ้นละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นอยู่เทิงๆพุ้นละ เพิ่นมาบอกว่าให้เฮ็ดจังซั่น ให้เฮ็ดจังซี่ก็เอาเฮ็ดตามเพิ่นเด้อ ก็ทดลองเบิ่งว่ามื้อนี้ปู่นาคเฮ็ดสูตรออกมาแล้วสิได้ตัวใด จะได้ตัวไหน ได้เป็นตัวอะไร พี่น้องก็ค่อยติดตามไป พี่น้องมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคบอกว่าปู่นาคเป็นเพียงแค่ผู้หาแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากไว้นะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่มันไผยากมายากซะช่วงนี้ คนก็น้อย ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เอฟซีแฟนช่องผู้เข้ามาใหม่แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวปู่นาคสิพาไปเบิ่งเลขที่ปู่นาคคำนวณไว้ ว่ามื้อนี้วันพุธที่ 21 เลขมันสิมีตัวใด มีจังใดแน่พี่น้อง ผิดพลาดก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันถืกกะตามต่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ถืกกะ ผู้ลางคนก็ว่า หนูเข้ามาดูเฉยๆ ให้กำลังใจปู่ฉัน โอ้ย กะสาธุ สาธุ สาธุสุดศอกเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะ ยังบ่ปะ บ่ละ บ่ไล่ บ่ไล่ บ่เลิก ครับ นี่ถือว่าเอฟซีแฟนช่องฮักกันแพงกันอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามปู่นาคมาแต่พู้น แต่สมัยเก่าๆ 4 ปีที่แล้วพี่น้อง เอา ไปเบิ่งเลขคำนวณพร้อมกันพี่น้อง ครับ นี่คือเลขลาวพัฒนา <coughs> งวดประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นสูตรคำนวณสูตรแรก มื้อแรก เทื่อแรกของปู่นาคเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องไปพิจารณา <laughs> พิจารณาซ่อมเอาครับว่า สูตรของปู่นาคสิถืกตาต้องใจบ่ เลขมันมีทั้งหมดเก้าตัวเลยพี่น้องเด้อ เลขมันมีทั้งหมดเก้าตัวพี่น้อง ข้างบนก็จะได้แก่ 74 21 28 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 75 56 54 แล้วก็ 76 64 แล้วก็ 27 นะพี่น้อง พี่น้องมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ กลับนำแน่ แต่ว่าปู่นาคกะมักให้มันตรงๆ มาละ ถ้าถามว่าปู่นาคมักตัวไหนหลายที่สุด ปู่นาคมักตัวไหนหลายที่สุด ก็ได้แก่ 75 76 เด้อพี่น้องเด้อ 75 76 65 56 นี่ละพี่น้อง เดี๋ยวปู่นาคสิขีดไว้ให้ว่าปู่นาคมักตัวใดเป็นพิเศษพี่น้อง ตัวใดมันมาแฮงนะพี่น้องเด้อ นี่แหละเนาะ เอา แต่เลขตัวนั้นล่ะพี่น้อง 75 76 นี่ละ เลขปู่นาคมัก แต่ว่ามันสิลอยออก 56 บ่เท่านั้นล่ะ เอาพี่น้องพิจารณา พิจารณาซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเอฟซีแฟนช่อง ที่คอยติดตามรับชมและรับฟังทางช่องปู่นาคมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ปู่นาคมาโดยตลอด สุดท้ายท้ายสุดปู่นาคก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ ตลอดถึงคุณบิดรมารดา พ่อแม่ครูอาจารย์จงมาคุ้มครองปกปักรักษาเอฟซีแฟนช่อง ให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีเบิดไปเลยขะน้อย เอา ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ